สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ช่องเกษตรหลังบ้านบ่ได้อยู่หลังบ้านเด้อค่ะ พอดีมาภารกิจต่างจังหวัดค่ะ หลายมื้ออยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะบ่ได้ไปเบิ่งเป็ดหลายมื้อแล้วเดี๋ยว แต่ว่ามีสายลับค่ะ สายลับที่ส่งคลิปมาให้เบิ่งเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันค่ะ เห็นเป็ดแล้วนะเป็นยังไงขนาดว่าได้อยู่บ้านยังคิดฮอดน้องเป็ดนะคะ ก็เลยได้ให้สายลับทายมาให้เลี้ยงอันใดก็คิดฮอดอันนั้นแหละค่ะพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องเกษตรหลังบ้านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่างจังหวัดค่ะพอละ